รักเธอน่ารัก จับใจ
นาดา
เพราะเธอน่ารัก จับใจ เอารักมาจับ หัวใจ จะรู้อะไรมากกว่ารักเธอน่ารักจับใจเพราะเธอน่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
นาดา นาดา
เพลงนะ
หนูจะพูดไปทำไมเนี่ยฮะ
จะเล่นจะเอ๋
จับตรงนี้ที่หัวใจ กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เต้นแบบไหนมาจับมาจับจะรู้
ดันนิ่งก่อนนะนิ่ง
จริงว่าฉันรักเธอ
ใครเรียกวะใครเรียกวะ
จับใจเอารักมาจับหัวใจจะไหวไหมเนี่ย รักเธอน่ารักจับใจ
นาดา
น่ารักจับใจก็เลยจะไปทั้งใจรอให้เธอรักมา
ลองไม่สะกิดเดี๋ยวลองเรียกเฉย
นาดา สงสารน้องนอน
เออ
นาดา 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 หนูไม่รู้ชื่อตัวเองเหรอ
ไปแล้ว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  นาดา ไปแล้ว เอ้ยจะเรียกอีกปะวะจะเรียกอีกปะจะเรียกหนูอีกเปล่าหนูจะได้ไปทีเดียวไปดีกว่าไม่เรียกใช่ไหมอ้าวไม่เรียก
นาดา นาดา
เรียกทำไม เรียกหนูทำไมหนูจะไปแล้วไปแล้วจะเรียกทำไม
นาดา
เรียกอีกละเออคนจะนอนนะเอออย่าเรียกดิไปแล้ว เอ้ยขำอะไรกันอ่ะ
ระแวง
เออใครจะเรียกหนูอีกเปล่าวะเออ มีไหมมีไหมไม่มีไปดีกว่า
นาดา นาดา
อะไรอีกอ่ะเขาบอกว่าจะนอนนี่เออ
อุ้ย นาดา
ไหวปะเนี่ย
นาดา นาดา เอ้ย ชอบลงไปนานๆด้วย
วิววิวไม่ต้องตามไปเหนือไปหรอกกลับไปแล้ว
แล้วก็ออกวิวได้แล้ววิวรู้ความจริงหมดแล้ว
วิวเฮ้ยซันวิวเขาบอกเขารู้ความจริงหมดแล้วเขารู้หมดแค่ไหนวะ
อืม
หมดเลยเหรอ นี่วิวจะไปกอดไอ้ซันไปเลยนะเป็นแขก พี่เองที่ซันปลอมเป็นเหนือไปหลอกเราอะ
นี่มันอะไรกันวิวรู้ความจริงแล้วเหรอ นี่พี่วุ้นก็รู้ด้วยกันเหรอพี่วุ้นเหรอพี่วิวรู้หมดเลยป้าก็รู้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
นาดา
ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามบอกความจริงกับวิวงั้นทุกอย่างยกเลิกอะไรเลยพี่วุ้น
นาดา
เมื่อก่อนตอนที่วิวมองไม่เห็นน่ะวิวยังไม่รู้สึกว่าตัวเองตาบอดตอนนี้เลย
เอ้ย
นาดา
นานไปแล้ว
เอ้ย
บอกว่าวันนี้ซันจะเปิดตัวแฟนคนใหม่นี่คะ
คนไหนครับ
คนนี้หรือเปล่าคะไม่ใช่ค่ะเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วไม่ผิดหรอก
มือเลย
คนนี้แหละค่ะที่เป็นมือที่สามที่ทำให้แพรวาต้องเลิกกับพี่ซัน